ผู้ชมทุกท่านฮะวันนี้เราไปดูช่องนี้ดีฮะ ใช่ฮะช่องนี้เขาทำเกี่ยวกับอาหาร มีคนกดเก้าล้านสามสิบห้าคน เยอะจังวะ เก้าล้านใช่ไหมเนี่ย แต่ทำไมนะโอ้ หน้าที่อืมอร่อยใช่ไหมครับอืมอร่อย หิวเลยอ่ะ มันต้องมีหลายคนที่เคยเป็นหิวอ่ะ ดูสิมี French toast เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ toast เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ toast หรือเฟรนช์ฟรายเนี่ย นะเขาจะกินนะก็ต้องสบู่สบู่นะเอ้ย มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มแล้วก็กรอบนะเพราะเป็นแป้งไง มันคือแป้ง กินอะไรเนี่ย อ๋อนั่นนี่ว่าไอ้ขาวๆอ่ะเอาไปที่ด่าใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ละ ท้อไปละ ห้าปีเราจะทับทับทับจ้า หิวเลย งมงมงมคุณครับบอกผมทีว่าหอนี้ทำมาจากไหน อ๋อทำมาจากขี้ ชีสเยิ้มๆอ่ะแล้วก็มีเนื้อสามเนื้อ มีเนื้อหมูเนื้อหมา เนื้อหมา มันมีเนื้อหมานะ ใครมันนะเขาจะกินเนื้อหมาวะ หิวอ่ะ เขาพูดกับ ว้าว แล้วมัน ชีสเยิ้มๆเนยไหมเนี่ย เขากินเนยดิบเหรอ ไม่ใช่มั้ง ใครบ้านไหนกินเนยดิบวะ ตอนนี้เป็นอะไรสักหนึ่งทุ่มเจ็ดสิบสี่หนึ่งทุ่ม
ว้าวว้าว
เฮ้ยไหนลองชิมชี้ว่ามันจะอร่อยไหมครับ เป็นเฟรนช์ฟรายนะก็เป็นฟรายน่ากินหรอไง อืม ว้าว ไอช่วงนี้นี่มันแบบใสๆแบบนิ่มๆเขากินพลาสติกกันเนี่ยนะตรงนี้อ่ะ คลิปนี้ถ่ายปีเท่าไหร่วะ ปีสองพันสิบเก้าวันที่สิบเอ็ดนะสักปีหนึ่งปีที่แล้วอ่ะนะ ก็ไปกดติดตามช่อง นี้ได้เลยแล้วผมนั้นก็ อืม อร่อย โอ้โห กินเนื้อแฟมโทสเนื้อเน้นๆ ท่านผู้ชมครับ ผู้ชมครับ มันนะ ท่านผู้ชมครับผมมีเรื่องดีๆบอกเนี่ยก็ ช่องเราจะถึงร้อยแล้วครับผมนะถ้ามีคนติดตามมนุษย์ที่ผมได้คนติดตามด้วยเออ หนึ่งร้อยแล้วถ้าเกินหนึ่งพันคนเนี่ย ผมฉลองนะแบบฉลองความยิ่งใหญ่อ่ะเออหนึ่งหมื่นซับ ถ้าหนึ่งหมื่นคนติดตามไปเรื่อยๆหนึ่งหมื่นอ่ะ ผมมีการฉลองนะก็เปิดชุมชนมาเนาะนี่ผมต้องแบบพูดว่าเอ้ยวันไหนเราว่างบ้างวันไหนเราไม่ว่างเนาะให้เราโพสได้เลยนะ เออเขาจะมีชุมชนอ่ะ ช่วงนี้เขามีชุมชนกันหมดแล้วเนี่ย
เลยจ้า วงปันวงกลมวงกลมได้แล้ว ความ
อืม หน้าแกเนี่ยยิ้มแบดดับแล้วปิ๊กแกพยายามจะพูดว่าอืมอ๋อดอยลีเหลือเกิน เฮ้ย อ๋อน้ำต่อไปมันคือกระไปไม่ใช่น้ำเลือดอะไรแค่ผิดนะ ปกติมันนิ่มอ่ะเป็นตายบ๊อบเลยอ่ะ ตายบ๊อบ
โอ้โหจะไปอาบน้ำ
นางขนมไม่นั่นเลยอ่ะผู้ชมครับ อืมอร่อย อย่าอย่า
ก็ลูกเขารอขนาดนั้นตั้งนานแล้ว
โอ๊ย
ไม่เคย
อันหนึ่งนะ
อาบน้ำก่อน
ไม่ไหวแล้วหิวแล้วเหลือเกิน
น้ำก่อน
หิวแล้วโอ้ย
อาบน้ำก่อน
หิวข้าวแหละ
อาบน้ำแล้วก่อน
ช่วงนี้อากาศที่บ้านผมมันหนาวนะเพราะว่าฝนตก
โทรไปก็บอกว่าเดี๋ยวโทรไป
บ่อย ถึงค่ำเลย
เดี๋ยวเขาโทรไปไง
ก็เห็นแบบนี้ไหมฝนตกบ่อย
กำลังเสียงกำลังเสียงอ่าน
ถึงค่ำเลยอ่ะ
ผ้ากำลังจะไปอาบน้ำป้าก็บ่นอยู่เนี่ย
อืมอร่อยครับ นั่นมันนั่นมันเนื้อเน้นๆนี่หว่ามันคือแป้ง ไอเนื้อนี่มันใช่นั่นไหมมันคือแป้ง ใช่ฮะนั่นมันคือแป้ง เอาไปไหนเนี่ยเอา ไม่ได้กูด นะก็ เขาก็เลยไปเลยใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะ ก็ ให้บ้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมตอนนี้บ๊ายบายไปละ อืมออ very good ไปละไปละผมไปละ ไปยังเนี่ยไปละ